ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เลนส์ Sigma นะครับ สิบหกมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ DC DN นะครับ Contemporary นะฮะ ชื่อเต็มๆของเขานะครับ เป็นเลนส์ อเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถ ละลายหลังได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ให้ภาพที่มีโบเก้ สีสันนะครับ สวยงามและคมกริบนะครับ ตัวนี้ เป็นเลนส์ที่ใช้กับกล้อง โซนี่นะครับ เป็นเมาส์ E mount นะครับ นะครับ ในกล่อง อันนี้ราคา ป้ายแดงก็จะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ นี่จะเป็นฮูดนะครับ จะเป็นฮูดนะครับที่มาให้นะครับกับเลนส์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมประกอบแป๊บหนึ่ง ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นนี้ เป็นเลนส์ สิบหกมิลลิเมตรนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันก็จะ สามารถถ่ายได้ใกล้ๆแบบได้ดีนะครับ แทงในถ่ายในที่ที่แสงน้อย ก็จะสว่างนะครับ อันนี้ ครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับ เข้าตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ รอเลยครับ เท่เลย เท่มาก เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับ วันนี้ ผมได้นะนายแบบนางแบบนะครับ นะครับ น้องโอเลน นะครับ กับ น้องเลสนะครับ อันนี้พี่น้องคอกเดียวกันนะครับ อันนี้คือการบินของเขาครั้งแรกด้วย นะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นนางแบบให้พ่อใช่ไหมครับ นี่การปล่อย ออกนอกครั้งแรกนะครับ ของสองคนนี้นะครับ เลสออเลน หาพ่อเร็ว มาเร็ว เลสออเลนเร็ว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  อ่าหาพ่อเร็ว หาพ่อเร็วลูก มา เอา เฮ้ย อ่า <laughs> เก่งมากลูก อ่าลงเลยนะ เอาลงเร็ว นางแบบเราสวยมากนะครับ อันนี้ฉากหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราจะลองกล้อง ลองเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ นะ ใช่ไหมลูก จุ๊บหน่อยครับ จุ๊บหน่อย อืม อืม อืมดูความน่ารักจัง ครับ ภาพที่ได้ ก็โอเคเลย สีสันสวยงามนะครับ จากแสงจริงนะครับ นี่คือแสงเวลาจริงนะครับ
สิ่งดีๆทุกอย่าง
อืม
ช่วงเวลาครั้งนั้น ที่ฉันมีเธอ
รูรับแสงกว้างก็จะให้ภาพที่สว่างเพิ่มขึ้นนะครับ
เพราะความรัก
นี่ครับ หล่อมากนะครับกล้องนี้
ยังคง อยู่ ยังคงรู้สึก ยังคงคิด
อืม
ถึงเธอเหลือเกิน
ครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพให้ดูอีกทีนะฮะ
ยัง เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้ให้เธอได้รู้ว่า หมดทั้งชีวิตก็มีเพียงเธอ ความรักที่ฉันให้ไปหมดทั้งใจ จะเป็นอย่างนั้นเสมอไป ไม่เคยลืมภาพนั้นที่สองเราเคยมีกัน จะจดจำไม่เคยเปลี่ยนไป ว่าเรารักกันแค่ไหน
ก็สรุปนะครับ เลนส์ Sigma ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่ น่าใช้อีก อีกเลนส์หนึ่งนะครับ ถือเป็นเลนส์อเนกประสงค์เลย สามารถเอาไป ถ่ายงานได้ด้วย ครับ แต่ว่า งานจริงๆยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้ลองกับนกสองตัวนี้ก่อน
ไม่เคยลืมภาพนั้นที่สองเรา